สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามชมช่องสวนสบายๆอยู่ในขณะนี้นะครับ เป็นช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ผมได้มาชมสวนของพี่พัฒน์ ในแต่ละสัปดาห์นี่มัน เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ แตกต่างกันมากเลยครับ ตอนนี้สีของใบ ต้นทุเรียนทุกต้น เขียวเข้มหมดเลยครับ ผมมาเห็นผมก็แปลกใจมากเลย เนี่ย แต่ละต้นเนี่ย เขียวปึ๊ด <laughs> เขียวจริงๆครับเนี่ย นี่ก็เขียว เขียวแบบไม่ธรรมดา นี่ก็เขียว เขียวเข้ม พี่พัด ทุเรียนพี่อายุเท่าไหร่แล้วนี่
ก็สองปีสองเดือน
สองปีสองเดือน นี่ก็ยิ่งเขียวเข้มหนักขึ้นไปอีก เออ แล้ว ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเมื่อเทียบกับ คลิปก่อนหน้า ก็แตกต่างกันเยอะทีเดียวครับ พี่พัดเขาตัดแต่งทรงพุ่ม ก็ได้ ยอดใหม่ที่มันแตกออกมา รอบของใบที่มันเจริญเติบโตมันก็เขียวเข้มขึ้นเรื่อยๆจนปัจจุบันเนี่ย
ใหญ่ยาวด้วย
<laughs> โอ้ยทั้งใหญ่ทั้งยาว
ยอดใหม่ทั้งใหญ่ทั้งยาว
ทั้งเขียวเข้ม
อืม
เออพี่พัด ผมถามตรงๆพี่ใส่อะไรอ่ะ
พี่ก็ใช้ปุ๋ยธรรมดานี่แหละ
ปุ๋ยอะไร
รอบที่แล้ววันที่ สิบห้าวันที่แล้วนี่ใช้ ปุ๋ยช้างเออปุ๋ยช้าง
ฮะ
เออปุ๋ยช้าง
ปุ๋ยช้าง
เออ
เอ้ยพี่โฆษณาหรือเปล่า
ไม่ไม่ได้โฆษณาให้เขาหรอกแต่ว่าซื้อปุ๋ยช้างมาเออกระสอบหนึ่งก็ใส่ให้เขา
<laughs> อ๋อ เป็นปุ๋ยอะไรปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยเคมี
ปุ๋ยอินทรีย์เคมี
อ๋อ เป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีครับเพื่อนๆ
ช้างช้างแดง
ชื่อ ชื่อยี่ห้อมันปุ๋ยช้างแดง
อืมปุ๋ยช้างแดง
เออ เอาไม่ได้โฆษณาก็แล้วกันแต่แต่
ไม่ได้โฆษณา แต่ว่า
บอกตามความเป็นจริงใช่ไหม
ตามความเป็นจริงเฉยๆเพราะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับบริษัทอะไรทั้งนั้น
เออ อ๋อไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเขานะครับ <laughs> เอาบอกกันตรงๆนี่แหละครับว่าพี่เขา นำปุ๋ยอินทรีย์เคมีมาใส่เมื่อสิบห้าวัน หรือเดือนที่แล้วเนาะเดือนที่แล้ว
เดือนที่แล้ว ประมาณสิบห้าวันแล้ว
เออ ช้างอะไรช้างแดง
ช้างแดง
ช้างแดงเพื่อนๆ เออถ้าอยากลองใส่ดูก็ลองดูนะครับ
ถึงมาดู
เพื่อเปรียบเทียบกันดูว่ามันจะได้
เนี่ย
ผลดีแบบนี้หรือเปล่า
เนี่ยดูดิ
ฮะ
ใส่แล้วมันเป็นคราบไคลแบบเนี้ย
ไหนไหนไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ใส่แล้วเป็นยังไงนะ
คราบไคลเขียวขึ้นมาเนี่ย
โอ้ อา
เออ
โอ้โหเพื่อน
เป็นคราบไคลเขียวนี่แหละความแตกต่างที่พี่เห็นนะ
ๆอืม
กับไคลอย่างอื่นอ่ะ
อ๋ออันนี้คือคราบเป็น
อืม คราบไคลในการใช้ปุ๋ยนี่แหละอืม
โอ้โหเป็นเหมือนกับเชื้อราเลยครับ
เออนั่นแหละพี่ก็สงสัยใช่
ใช่ไหม เออมันเป็นเชื้อรา
เชื้อราดีหรือเปล่า
แล้วก็เขียวเข้ม เออไม่รู้ราดีหรือไม่ดีแต่ว่าใส่ไปแล้ว
<laughs> ราชั่ว อืมใส่ไปแล้ว
เป็นฝอยขาวๆแบบนี้ครับนี่ครับ
อืม
เออแล้วเขียวปึ๊ดเลยครับโคน โอ้โหมันเอ้ามันทั่วเลยนี่พี่
ทั่วนั่นแหละทั่วนี่มันก็อืมร่องรอยที่เราใส่ปุ๋ยอ่ะอืมมันจะเป็นคราบไคลเขียวเนี่ย
ฮะ นี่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  โอ้โห เออเป็นคราบไคล แล้วเหมือนกับเชื้อราอะไรสักอย่างครับ เต็มเลยครับ
ไม่มีวิชากับวิชาการวิชาอะไรทั้งนั้นทำ
อ๋อ
ไป
โอ้ เออใส่แล้วมันเป็นแบบนี้ครับเขียวปึ๊ดอยู่ตรงโคน
นั่นแหละทำให้ใบมันเขียวด้วยเปล่าไม่รู้
แล้วก็ทำให้ต้นใบ มันแตก แล้วก็เขียว เขียวทั้งสวนเลยครับ <laughs> เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูต้นอื่นๆด้วยนี่นี่ มันผิดหูผิดตาครับเพื่อนๆ อืมผิดหูผิดตาจริงๆ ต้นนี้พี่ก็ใส่ด้วยใช่ไหม
ใส่หมดทุกต้น
อ๋อใส่หมดทุกต้น ดูมีคราบ ใครเป็นสีเขียวป่ะ โอ้มีด้วยครับ
เนี่ย
โอ้โห
มันจะเป็นแบบนี้แหละอืมอืมนั่นแหละไม่รู้มาจากไหนพี่ว่ามาจากปุ๋ยนี่แหละที่เราใส่นี่แหละ
อ๋อมันเป็นแบบนี้ เออ ไม่รู้มาจากไหนคิดว่ามาจากปุ๋ย
ปุ๋ยใช่
โอ้โหดูเป็นคราบไคลสีเขียวครับ
ผม
เฮ้ยเขาผสมอะไรมาเนี่ย เขาผสมอะไรมาอืมเป็นฝ้า เป็นฝ้า อือหือเต็มเลยครับ โอ้โห ไอ้ต้นไหนอีกที่อยากให้พี่พาดูหน่อย
เหมือนกันหมดอ่ะ
เอาใกล้ๆนี่แหละไม่ต้องเดินไกล
เนี่ย
เป็นคราบ ไคล
อ่า
สีเขียวเข้ม
ดูดิ
ขาวๆด้วย
อืม
โอ้โห
อืม
ฮะ
อืม
นี่ อือหือ นี่ครับเป็นคราบไคลสีเขียวสีขาว โอ้โหเต็มโคนเลยครับ เอ๊ะมันเป็นเชื้ออะไรเนี่ย <laughs> เอาเป็นว่าผมก็ไม่รู้ครับ แต่มันทำให้ ทุเรียนเนี่ย นี่ต้นนี้เนี่ย โตขึ้นแบบ ผิดหูผิดตาเลยนะพี่พัด เออ โอ้โห มันโตขึ้นแบบผิดหูผิดตาเลยครับ
แล้วก็ใบไม่เคยยาวใหญ่ยาวขนาดนี้ดู
จากใบที่เล็กๆไม่เคยใหญ่โตยาว
อืม
กลายเป็นใบ ยาว อวบ
อื
<laughs> หนาเออ
ม มัน
โอ้โหพี่พัดไปยืนหน่อยผมอยาก ดูเออนี่นี่นี่ดูดูความแตกต่างเพื่อนๆที่เคยติดตามชม เออจะเห็น สัดส่วน ความสูง ที่มันเปลี่ยนแปลงไป ความเขียว เออสุดยอดเลยพี่ ยี่ห้ออะไรเนี่ย ช้างอะไรวะ
ช้างแดง <laughs> อย่าไปอย่าไปย้ำกับเขามาก
ช้างแดง โอ้อย่าไปย้ำมาก <laughs> เออ
เราไม่ได้นั่นอะไรเพียงแต่ว่าเราซื้อมาใช้แล้วดูแล้วเออมันเข้าท่าดีนะ
เอาแค่ซื้อมาใช้ครับแค่ซื้อมาใช้
ก็สลับสลับกันกับอย่างอื่น
อ๋อสลับอ๋อพี่ก็ใช้อย่างอื่นอยู่ด้วย
เขาขี้ค้างคาวนั่นแหละสี่สามสี่เดือนใส่ครั้งหนึ่ง
อ๋อขี้ยงคาว อ๋อขี้ยงคาวก็ยังใส่ครับ
ไม่ใส่
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้
ตรงนี้เออ
พรุ่งนี้พี่จะใส่ขี้ยงคาวใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่าเป็นอีกตัวหนึ่งครับขี้ยงคาวเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เขาซื้อ เก็บเก็บมาเก็บมา
อ่า
เตรียมที่จะใส่ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกัน อ่าว่าพี่เขาใส่ขี้ยงคาวแบบไหน โอ้โหแต่ สวยมากเลยครับเนี่ยผมไม่รู้จะบรรยายไงอาทิตย์หนึ่งมาเห็นครั้งหนึ่งความแตกต่างก็เห็นขึ้นทันทีเลยครับ ครั้งนี้เนี่ยมาเห็นเนี่ย เขียว <laughs> เขียวปึ๊ดอือหือ
<laughs>
แม่ขอบคุณพี่พัดครับ
ครับผม
โอ้สุดยอดทีเดียว